ดอกกระโดนหล่นแล้วพี่น้องเอ้ย ครับ เต็มพื้นเลย ดอกกระโดนหล่น ครับ ดอกกระโดนสวยๆ ภาษาไทยเขาเรียกว่าดอกอะไรเนาะนะ ภาษาภาคกลางนะเนาะ ที่อีสานเรียกว่าดอกกระโดนนะครับพี่น้อง นี่คือต้นของเขาครับ ต้นของเขา เปลือกก็กินได้นะครับ คนอีสานก็จะเปลือกไปตำกินกับใส่มดแดงใส่อะไรไปนะครับ ใบยอดก็ไปกินได้กับปลาร้าสับกับอะไรเนี่ย ใบอ่อนมันนะ แต่ตอนนี้มันกำลังเป็นดอกครับนะ เป็นดอก อันนี้ดอกตูมกำลังจะบานนี่พี่น้อง เห็นไหม สะท้อนแสงไหมครับ สวยงามครับผม